สวัสดีครับ พบกับผม fenrirwolfen กับ Silent Hill ทู part part อะไรวะ <laughs> อ่านบ่อยแล้วลืม part ยี่สิบเก้าเนอะอ่าหลังจากที่ผมได้ไปอ่านไกด์แล้ว ผมก็ค้นพบว่ากูลืมดูบางสิ่งไปนะครับทำไมประตูนี้เปิดไม่ได้แล้วล่ะ Fuck damn it อ๋อไม่ใช่มันเปิดไม่ได้อยู่แล้ว ในห้อง Clerk Room หรือ Cloak Room หรืออะไรสักอย่างนั้นมันจะมีกระเป๋าใบหนึ่งวางอยู่ และห้ามเจออะไรนะ อืม มันมีกระเป๋าใบหนึ่งที่เปิดไม่ได้ และนี่ไง จริงด้วย The bag is locked แล้วกูจะต้องทำการใช้ fish key เพื่อได้เปิดกล่อง โอ้โห ทางกระเป๋าใบเดียวมีกุญแจ สองศูนย์สี่ โอเค เป็นห้องที่มีคนร้องไห้อยู่หรือเปล่า มั้งเนอะและกูก็ได้ทำการฆ่าไอ้บอสตัวนั้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นกูไม่น่าห่วงอะไร คือ คือบอสโดน shotgun สองนัดตายนี่กูแบบประทับใจมาก มากถึงมากที่สุดเลย มึงเข้ามา กูไม่กลัวมึงแล้ว ไอ้สัสเลยฮ่าฮ่า suck that bitch suck it อีไอ้กาก ห้องนี้ไม่ใช่ สองศูนย์สี่ อ่ะ reload ก่อน โอเค let's get in โรงแรมนี้สวยจัง มีเจมส์ เจมส์มองอะไรเจมส์ เจมส์มองอะไรเจมส์ Oh what is that Employee elevator key ในที่สุดเราก็จะทำการลงลิฟต์ได้แล้วนะครับ There's nothing interesting in the memo book มีอะไรขาวๆอยู่ตรงนู้นด้วย เอ๋ What the fuck is this เฮ้ย เดินข้ามไปอีกห้องได้ด้วย อ๋อ นี่มันหน้าต่างเฉยๆนี่หว่า โอเค เอ่อ ทำไมพวกมึงใช้ชีวิตกันอย่างป่าเถื่อนกันขนาดนี้ ไม่เข้าใจเลย ฮะ พวกมึงเป็นอะไรกัน นี่คืออะไร นี่คือรหัสกล่องเยโดเป็นภาษาอังกฤษเลย เอ่อ เรียงคำให้สวยกันแล้วกันถ้าเอา เอากูจะกดทำไมวะ เอ้ย กูจะกดเลยทำไม ถ้าเอา เอ๊ะสวยดี Hello nothing happened มี What's this มีรูปเต็มไปหมดเลยฮะโอ้โดน marker ขีดทับไว้อยู่ เพราะฉะนั้นเราจะทำการใช้ทินเนอร์ลบ อ่า ลบมัน Erase it I use the thinner ฮะอะไรเนี่ย มันเป็นโค้ดของกระเป๋านี่เอง แล้วมันเขียนว่าอะไร Help Help อะไรวะ อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เหี้ยเป็นภาษาอังกฤษเวอร์ชันที่กูอ่านยากยาก ห้ามมีตัวอะไรบุกเข้ามานะ ห้ามมีตัวอะไรบุกเข้ามา ที่แน่ๆ ตรงนี้ E ตรงนี้ L ตรงนี้ P ตึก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 อันน่ะ help จริงๆด้วย โอเค I take the Cinderella music box. Oh my god, thank you. แล้วเราก็จะเหลือ music box กล่องสุดท้ายกล่องเดียว เนาะ ซึ่ง กูจะต้องไปดูที่ลิฟต์ใช่ไหม ใช่เนาะ มี elevator employee key แล้วนี่ Now it's unlocked. Thank you. And then what? It look like the lock is broken. มีประตูไหนที่เข้าไม่ได้อีกบานนะ ไม่รู้แล้วเว้ย โอเค เราได้ elevator key มาแล้ว แล้วเราควรทำอะไร เอ่อ employee elevator ลิฟต์ของคนงาน เพราะฉะนั้นกูจะต้องลงไปที่ชั้นใต้ดินอีกรอบหรือเปล่า มั้งเนาะ ละมั้ง เดินเดินเดิน เดินเดินเดิน หรือว่ามันมีแผงควบคุมอะไรแถวนี้หรือเปล่า ไม่น่ามีเนาะ ไปลงไปชั้นล่างกันเถอะ เอ้า บันไดกูอยู่ไหนนะลืม บันไดกูอยู่นี่ อย่า อย่า ไม่เอาพี่ขา กลัว กลัว กลัวแล้วจ้ะ อุ้ยศพหายไปแล้ว Oh my god, it's locked. Not this door. And maybe เออสำรวจอะไรไม่ได้เลยอ่ะ Fuck Fuck Damn it. กูสำรวจเหี้ยอะไรไม่ได้เลยนะครับ ประตูนี้ล็อกอยู่ ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ Employee elevator ลิฟต์ของคนงานเหรอ ไหนขอเช็คดิ อืม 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 อะไรวะ reading room ตึ๊ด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 นี่หรือเปล่า มั้ง เหลือประตูบานเดียวนี่ ลองดูกันหน่อยก็ไม่เสียหายหรอก ปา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 โอ้ยลืมจับเวลาอีกแล้ว Damn it อืม เหลืออีกสิบนาทีแล้วกันเนาะ ตึ๊ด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 แล้วเราก็ทัวร์โรงแรมห้าดาวนะครับ ไม่ใช่ห้าดาวอ่ะ ที่นี่ดูกากกว่าห้าดาวหลายเท่าหรือเปล่า ไม่ อย่างน้อยกูรู้สึกว่าที่นี่มันมีผีกูก็ให้เกรดหนึ่งดาวแล้วแหละเนาะ <laughs> มีเสียงอะไรสักอย่างอยู่ อ่า ใช่ด้วย โอเค เฮ้ย มองอะไร เจมส์ what are you looking at? I got a healthy thing building thing โอเค มี building สองอัน แล้วมีจุด save ให้กูด้วย ดีใจ กูเล่นมานานเท่าไหร่เนี่ย อ่า ประมาณเจ็ดนาทีได้ เพราะฉะนั้นกูเหลืออีกครึ่งหนึ่งเนาะ อ่า แล้ว There me most angry here but nothing here is written blah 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 The shelf is empty แล้วยังไง แล้วกูก็ The box is empty ดึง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 ไม่มีอะไร เดินเข้าลิฟต์แล้วกันว้าวไอ้ตกใจตกใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยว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  Wait allowance one person กูก็มาคนเดียวนะเว้ย อ่ะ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 แล้วยังไง กูไปชั้นหนึ่งก่อนก็ได้ No I cannot do anything กูก็มาคนเดียวนะเฮ้ย หรือกูหนักอาวุธ ลองถอดอาวุธทิ้งดิ ก็ยังไม่ได้อยู่ดี Damn it Come on กวย กูมาคนเดียวอู้แล้วไงวะ Put an item into the jail กูต้องลดน้ำหนักตัวกูเองใช่ไหม สัตว์ กูต้องเอาไอ้นี่ออก อ่ะ ไรเฟิลไม่ ไม่ควร เป็นสถานการณ์บังคับให้กูเอา item ออกนะครับ โคตรเชี่ยเลย อ่ะ ไหนลองซิ เอา Great Knife ออกไปแล้ว No bitches เอานี่ออก ปืนพกกูมีร้อยแปดนัด อ่ะใส่ไปใส่ไป แล้วถ้ากูเอาไอเทมกลับมา กูจะกดอะไรวะ เอาเฮียงานเข้าแล้ว เฮ้ย อย่านะขอร้อง กูไม่มีของเฮียอะไรแล้วนะ อ่ะ กดเป็นออนแล้วกัน โซนาวอด เฮ้ย อย่าบอกกูนะว่ากูต้องเก็บ shotgun ด้วยเนี่ย กูไม่เหลืออาวุธเหี้ยอะไรแล้วนะ อะไรกันวะ น้ำหนักเกินอะไรกันนักหนาเนี่ย เดี๋ยวกูก็ใส่แม่งให้หมดเลยสัตว์ จดหมายแมรี่มันคงไม่หนักมากอะ หวังว่ามันคงไม่หนักอะนะ เฮ้ย กูขอเหอะ เอาอาวุธมาให้กูอย่างหนึ่งก็ยังดี เอาเฮียเนี่ยเก็บไป เอา shotgun มากับกู เอา beauty drink เก็บไป อ่ะ ถ้ามึงยังหนักอีกก็ไม่ไหวนะ เฮ้ย กูจะหมดตัวอยู่แล้วนะสัตว์ กูต้องเอาอะไรออกอีกกูถึงจะพอใจ ฮะ It's like what the fuck man ไอ้เหี้ย หมดตัวแล้วนะเฮ้ย เย็ดโด สดไปไหม ลงไปชั้นหนึ่ง ไม่ถืออาวุธอะไรเลยนะครับ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับ ถ้าเกิดกูโดนผีฆ่าตายกูจะโทษระบบเกมนะ กูไม่มีแผนที่แถวนี้ด้วย เยี่ยมไปเลย กูได้แผนที่ของคนงานมานะครับ โอ้โห เย็ดแม่ ห้องเยอะสัตว์ ไปที่ออฟฟิศ ไปที่ออฟฟิศ ไม่มีไฟฉายต่างหาก Nothing useful กูไม่มีอะไรเลย อย่าทำลายกูขอร้อง Video tape Thank you. I got a can opener. คือแบบ ไม่มีไฟฉายด้วย นะ มึงต้องการอะไรจากกูขนาดนั้นเชียว ฮะ ฮะ The lock is broken. แล้วกูจะฉายวิดีโอเทปกูจากไหน พลังพระเอก กูควรสำรวจอะไรไหมเนี่ย แม่ง ล็อกพัง ตัวเกมแม่งบังคับให้กูไม่ถือเหี้ยอะไรเลยนะครับ ขอบคุณมาก ไอเยดโด เยดโด ล็อกพัง no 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 I hate this เปิดได้ด้วย ดึงดึง ดึงดึง ดึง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  ฮะ นั่นไงกล่อง music I got a music box of Cinderella and the Snow White and the Little Mermaid. โคตรดิสนีย์อ่ะ <laughs> เฮ้ย Silent Hill มึงต้องการอะไรกับดิสนีย์วะ Looks like the lock is broken. It's too dark to read the map. The fuck? ไม่มีเหี้ยอะไรเลยแล้วนะครับ ถ้าเกิดกูจะเข้าพื้นที่นี้ได้ กูต้องไม่มีเหี้ยอะไรเลย ด้วย ขึ้นบันไดได้ด้วย ขอบคุณ ลงได้อย่างเดียวด้วย ไอ้เซ่นี่ห้องไหนเนี่ย It's too dark to read. No no ไม่เอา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 กูกูขอไม้กระบองมาก็ยังดี ไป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 กลับจุด save ก่อนละ แล้วถ้าเกิดกูขึ้นไปชั้นสามตอนนี้ เฮ้ย กดลิฟต์ดิ กดลิฟต์ พ่อมึง พูดจริงวะ กูไม่ได้ติดเหี้ยอะไรมาเลย ตายห่าแล้ว ตายห่า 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 กดลิฟต์ไม่ได้ด้วย กู save ตรงนี้แหละแม่ง เย็ดโนชิบหายแล้วกู save ช่องสามเลย อืม ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ like favorite แชร์และชอบ แล้วก็ subscribe เพื่อติดตามต่อนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตาม แล้วไว้พบกับผม fenrirwolfen ไม่ไหวแล้วกลัว กลัวไม่มีอาวุธอะไรเลย ไว้พบกับกับผม fenrirwolfen กับ Silent Hill ทู สวัสดีครับ